หลวงปู่มีงานใหญ่แต่ลูกนี้
ขอบคุณท่านสสนเรศนะเจ้าทำรงทิพยคุณนะเจ้า โอ้ท่านสสเขานี่มีงานบุญ มาช่วยทำบุญนะเจ้าไปปปอนี่เป็นผู้สนับสนุนทีมงานจ้างปีจ้างซอเฮาตลอดนะเจ้า
ครับ ขอบคุณนะครับโอ้ไอ้หมอเขากลับมาแล้วเนอะ โรงทานไอศครีมนะครับวันนี้หกถังกันเนอะ
เจ้า สาธุอนุโมทนาบุญร่วมกับเจ้าภาพโรงทานทุกๆโรงทานนะเจ้า
ครับขอบคุณทางนักศิลป์นักบุญนะครับช่วงนี้ก็เรียนเชิญนะครับกินข้าวกินปลาตามมัธยาศัยนะแม่เนอะ ขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับขอบคุณทาง ฝ่าย ที่ก็ได้ประสานงานนะครับวันนี้ งานของหลวงปู่ท่านพระครูเฮา จัดขึ้นยิ่งใหญ่นะครับลูกศิษย์ลูกหาก็ตั้ง มามุทิมุทิตาจิตนะครับ ตอนนี้โรงทานก็เปิดบริการแล้วนะครับเรียนเชิญกันได้พี่น้องจอมตองบ้านหลวงฟองเปาก็มากันนักนะครับ
เจ้า
พี่น้องโซเปียพี่น้อง วังปีนแต่งดอกไม้
เจ้า
หลายบ้านนะครับ
โอ้นอกจากโรงทานของกินแล้วนะเจ้าวันนี้ยังมีโรงทานผักด้วยเนอะคนพวกมันติ้วกันมา
ลอน
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับ วัดโพจะได้จัดงานได้เลือกเอายามมหามังกาละได้ไปงานนิมนต์ครูบาสังฆะเปิ้นตึงบาละกาได้สืบเจตา
โอ้ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับ มาแล้วเด้อ โอ้หยวกก็มีขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้าตึงกะหล่ำตึงอะโวคาโด
น้อมไว้ ขอบคุณเจ้าภาพโคงตาลงามิสตานิตานในงาไหลยังงาฟังห้องตาลห้องตาลน้ำห้องขอบคุณกับแม่บ้านใจดี ปีนตาลตึงบ่าเฮือได้ขาดขอบคุณแม่เลี้ยงว่าเฮือได้เป็นเศรษฐี ขอให้โชคดีโชคดีสำหรับวันนี้มาเป็นเจ้าภาพเก่า
โอ้เจ้าไม่เงินงามจ่อมตอง
งามหมดเลย
เจ้า
มิตรสตานการตั้งผลบุญขอขอบคุณนักบุญตั้งหลา เนอเจ้าการกินการตันไทยบัตรน้อยบางคบพ่อก็ขี่ปิกอัพพ่อก็ขับนั่งรถเก่ง จ้างซอเป็นแผนกบันเลยเป็นว่าการจำเป็นจะห้ามพี่ห้ามน้องบางห้องนำมาเลี้ยงของกินบ้านใกล้กินหิมตึงเด็กหาละอ่อนคณะสัทธามากินวันตานตอมเจิญกินข้าวตอนลำ ของกินมีนี่นะปะเลอะตามใจแม่เปิ้งนะจะกินนางยังของขอบคุณนะเจ้าภาพนักโรงทานนะชิ้นปังอาหารบริการปีนี้ วันนี้ซึ่งเป็นวันดี ทำบุญวันเกิด นี่ละน้อง ละน้อง
ลงวิหารมาแล้วนะเจ้ากี่ข้าวตอนไปกันนะเจ้าเนอะ
นายบุญพอนาตะวันนะบ่เพียงเกินฟ้าป้อกังแม่กาก็ที่มาขายของจะเจิญกินข้าวกับพี่น้องจอมตองถึงเติ้งตอนกินกันตอนเจ้า ของกินดีๆลำลำมาจ้างปีจะกินตำบัดหัวเน่า นี่ แหละน้องจ้างซอให้จะกินลาบจี
โอ้
แม่นเลย
แต่ว่าจ้างปีโมนี่มักน้ำพริกหัวเน่าไง
ครับ
<laughs> มักไปอย่างแต่โอ้มาแหมละหันโอ้วันนี้ไอ้มาพอดีเปิ้นเตียวเจือ
โอ้ สวัสดีท่านสทรุ่งอโปนะครับ
สวัสดีเจ้า
อยู่ไกลกว่าตาคนพี่
นาย
โอ้ขอบคุณนายดาวเนี่ย ไอ้ขาตั้งเนาะ
มันหึงกะตึงเวลาพอนาฬิกาสิบเอ็ดโมงกว่า เรียนเจิญพ่อลงเมตตาคณะศรัทธาไปกินข้าวตัวกัน เจ้าเฮยมันถึงละกะตึงเวลาพอนาฬิกาว่าควายมาจอมหอม เรียนเจิญสถาพี่น้องไปกินข้าวตอนต้อยกันลำลำแกงยัวข้าเจ้ากับมันแกงบะฟักอาจารย์ติ๊บกับว่าหวานเรียนเจิญพี่น้องคนฟังรับประทานอาหารกินกันอิ่มตอง
ก็ไม่แก้วส่งกันมาแล้วเนี่ย พี่น้องก็โอ้
จะจวนต้านตั้งหลาย
พี่หนังกินข้าวไหน จะได้ไปกินตังปากเก็บ ดวนก่อน
เรียนเจิญพ่อแม่พี่น้องกินข้าวน้ำ ยาม
เมื่อพ่อเวลังไฟมังจอมพรมนะจะตินิวาต้องบัตนาเหมือนขา เรียนเจิญพี่น้องเอามา สัทธาไปกินป่ากินข้าวกินบัดนัก กินบัลลายกินนกแล้วใจตั้งเจ้าภาพเก่า จี ละนอ
ว่ากินบอกแล้วใจตั้งเจ้าภาพเก้าเจิญเจ้าเจิญเจ้ากะสิบเอ็ดโมงป่ายเจ้ากะบาเจ้าควายกะบาควายเจิญยิงเจิญใจกะคนฟังตัวห้อง เรียนเจิญรับประทานอาหารของกินลำลำกินจนอิ่มต้อง เวลาควายมาจอมหอมเจิญพี่เจิญน้องคนฟัง กันจะเป็นแกงอยู่ก็เจ้ากับฟักกันจะแกงกับฟักอาจารย์เตี้ยกับว่าบาทจะขอเรียนเชิญพี่น้องคนฟังไปรับประทานอาหารก่อนใดมีหันสัปปะของข้าวของหวานของกินลำลำหมักเมี่ยงหูละไม จี ฮัลโหลน้อง
อาหารการกินนะมีนิ่งจากนกไก่หลวงปุยนะบักฟักเป็นเบามาแก่งนะเจ้าภาพช่วยกันจัดนะการแจงลาบที่นะแดงแดงบริการวันนี้ เปิ้นเลี้ยงสารพัดสารเพนะมีแกงมันเลมันลงไก่ลี จะเรียนเจนะตึงน้องตึงปีนะไปกินเขาน้ำมาเย้
เจ้า
เจ้าพระบางโรงทางนะเปิ้นตึงความเลี้ยงตึงบักหัวเสียงบักฮือต้องมาได้มอง ขอบคุณกับพี่น้องจอมตองปานาการล่องนำมางานใส่ใต้พูดทางนิมิตบ้านโฮยอีลีนักธรรมนักศีลมาบ้านเป็นดอกไม้
เจ้า
จี ละน้อง
พุทธนิมิตบ้ ดอกไม้ขอยกมือไว้ขอไปมือสา ตอนรับกับคณะสัตยาเปิ้นปากันมาร่วมงานปีนี้พิจารณาต้องมาตั้งเมื่อกะตะวาเปิ้นมาพิจารณามาตั้งเมื่อกะตะกินได้กินกันหมดตึงย่างซอจ้างปีสำหรับหมอต้นเปิ้นมาเลี้ยงไอตี ขอบคุณเจ้า
เจมรู้จักป่ะ
ตะเปิ้นว่าน้ำละกะเสียงตึงแม่กันบะมีบะเฮมาล่างมีละบะหินเจ้าภาพโรงทานนี่ใจดีจริงๆเอาโรงทานไอติมก็มาเลี้ยงเจ้าบ้านมีหันมดนะของกินลำลำยกมาบริการเลี้ยงพี่สู่น้อง
เจมบอกรู้จักหมอโต้ง
จี ฮัลโหลน้อง
จะขอมาขอบคุณสำหรับมาเจ้าภาพตึงบักฮือได้ขาดเป็นมังกันลาย มาตึงแม่ยิงป้อใจนะเปิ้นมีน้ำใจมาทำบุญนะตักบาตรพ่อมาหอมสิบมาบางพ่องหอมสาวพี่น้องบ้านเฮามาร่วมเป็นเจ้าภาพกินปานบ่ฮือได้ขาดจะขอต้อนรับแถวท่านสุมารับ
สวัสดีเจ้า
ท่านกำลังลุกกรุงเทพมาในเนอร์ ว่าจะขอมาต้อนรับมาแผ่วท่านนะเฮียสิงบาใจยาคนเบ่งวันนี้ร่วมงานกุศลนะท่านได้ มางานหลายคนเพราะมาทีมงานกันเออนายน้องเนา ประธานเปิ้นว่าที่ปรึกษาวัฒนธรรมเปิ้นมาร่วมตอนเจ้า
เจ้า
โอ้ ตำแหน่งนี้เหมาะสมกับท่านขนาดนี้
อย่างที่มาพันนี้เป็นแผนกต้อนรับวันนี้คนสำนักวันนี้คนสักหลายรับใจพี่น้องมาได้หลายสมัยด้วยความไว้วางใจของพี่น้องเจ้าบ้าน ยอมต้องบ้านหลวงควงเป่าศพเตียงบ้านเฮาละแถวนองหักยาง ขอมั่งมีมาข้างขอบคุณท่านสุรพงษ์
ขอบคุณมากๆครับ ผมเป็นงานขาวดำท่านก็ฝากกรีดไว้บ้านให้แจนติ๊บ
เจ้า ข้าเจ้าจะขอขอบคุณท่านสอสอคนเก่งปัจจัยคนเบ่งได้สนับสนุนมาพุทธานิมิตยังมาร่วมทำบุญขอขอบพระคุณพระรางวัลเมตตา มอบมือศิลปินละหาท่านก็ยังเมตตาแจ้งโซทุกครั้ง
ครับมารอบนี้เดี๋ยวเราจะขอเรียนเชิญนะครับท่านสสนะครับ สุรพลนะครับได้กล่าวทักทายนะครับอู้จากประสายกับปีกับน้องนะครับ
เรามีก็ได้เวลาที่จะได้ กล่าวคำถวายพระป่าสามัคคี เขียนว่านะโมพร้อมกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณ
พุทธัสสะ
ท่านเจ้าคุณสุวรรณเมธีด็อกเตอร์
ภะคะวะโต
เจ้าอาวาส
โตสัมมาสัมพุท
วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร
ธัสสะ
พระอารามหลวงเจ้าคณะอำเภอจอมทองประธานสงฆ์
โตสัม มะยังพันเต
พระมหาเถระพระเถระ
ปุระ
พระสังฆาธิการเจ้าคณะตำบล
สัพ
พระคุณเจ้า
นิ
ทุกรูปที่เคารพอย่างสูง
ปัสสะ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณ
ชยามะ
ท่านพระครูอินทญาณรังสี
สาธุโนพันเต
ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอจอมทอง
สังโฆ
เจ้าวาดวัด
อิมา
พุทธนิมิตร ซึ่งวันนี้เป็นวันมงคลมหามงคล ที่พระเดชพระคุณท่านพระครูอินทญาณรังสีเจริญอายุมงคลวัฒนะ
ปฏิคันหา
แปดสิบสี่ปี
อัมหากัง
ก็เป็นเนื้อนาบุญครับ ที่เฮียเซง
กายะ
ซึ่งเป็นลูกเป็นหลาน
สุขาย
เดินทางกลับมาจากกรุงเทพในคืนนี้เพราะว่า
เจริญ
ทางคณะรัฐมนตรีว่าแต่งตั้ง
ทั้งหลาย
เพื่อไปทำหน้าที่เป็นประธานที่ปรึกษา
ถวาย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
จีวร
นะครับ ซึ่งเขาก็เป็นภาระหน้าที่ที่เขาจะได้ส่งเสริม
ของ ทั้งหลาย
เรื่องวัฒนธรรมประเพณีดีงามของบ้านเฮา
สงฆ์
รวมทั้ง
ของพระสงฆ์
กิจกรรมหลายๆด้านของกระทรวงวัฒนธรรม
ปูนจีวร
สำคัญที่สุดคือวันนี้ผมมีโอกาส
วารทั้งหลาย
จะได้เข้าไปช่วยผลักดัน ในการเสนอ
เจ้าทั้งหลาย
ครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญล้านนาไทยครูบาศีลธรรม
และ
เป็นบุคคลสำคัญของโลก
แก่
นะครับซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมได้เตรียม และกำลังจะเสนอข้อมูลเพิ่มเติมโดยเอาจากวัดเชียงใหม่และจากวัดลำพูนเนี่ย เป็นศูนย์กลางนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเนื้อนาบุญที่ได้ไปทำงานในกระทรวงวัฒนธรรม ครับวันนี้อนุโมทนาบุญกับศรัทธาทุกทุกท่านเนอะรวมทั้งคณะซอของจันติพันนี มาให้ความสุข ให้ให้ความสุขให้ฟังซอม่วนๆว่าซอนั้นเป็นของดีบ้านเฮาเป็นการเฉลิมฉลอง อายุมงคลวัฒนะ ของพระเดชพระคุณท่านพระครูอินทรังสีและยังเฉลิมฉลอง พัดยศ ชั้นเอกพิเศษที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า เพราะฉะนั้นก็มีหลายงานรวมกันเนาะวันนี้เนาะ ศรัทธาก็มาหลายศรัทธาเนื้อนาบุญบ้านเฮาศรัทธาหลายจังหวัด
ถวาย
รวมทั้งเจ้าภาพพระป่า ซึ่งกำลังทอดพระป่าอยู่นะครับก็ขออนุโมทนากับทุกทุกท่านโดยรวมทั้งอนุโมทนา กับคณะซอของจันติพันนี ที่มาคือเสียงซอม่วนๆกับศรัทธาบ้านเฮา นอกจากนั้นก็ต้องขอขอบคุณ ท่านกำนันวรวิทย์จิตอารีกำนันตำบลโสเปียะประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอจอมทองซึ่งเป็นตัวแทนของผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนันแพทย์ประจำตำบลของตำบลสบเตี๊ยะ ทั้งชาวสามหมู่บ้าน นอกจากนั้นเราก็มีข่าวดีปีนี้ ท่านกำนันวรวิทย์จิตอารี ตัวแทนคนจำตองที่คนจำตองภาคภูมิใจ ท่านได้ทำผลงานได้รับรางวัลกำนันดีเด่นรางวัลแหนบทองคำ จากกระทรวงมหาดไทยครับอันนี้ผมก็จะได้ฉลองในโอกาสต่อไป ก็รวมทั้งขอขอบคุณผู้ใหญ่บ้านทั้งสามหมู่บ้านที่ร่วมแรงร่วมใจกันรวมทั้งศรัทธาวัดพุทธนิมิตร ได้จัดงานประสบความสำเร็จวันนี้เป็นวันเนื้อนาบุญเป็นวันบุญเป็นมหากุศลที่เราได้มาร่วมกัน ก็ถือโอกาสนี้ได้อาราธนาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และอนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่านโดย ซึ่งมีพระประธานพระเจ้าตนหลวงพระธาตุเจ้าจอมตอง รวมทั้งพระพระพุทธบาทห้วยลิง พระธาตุเจ้าจอมตองหลวงพ่อเพชรบุญบารมีครูบาเจ้าศรีวิชัยบุญบารมีครูบาเจ้าอภิชัยกาปีบารมีธรรมของหลวงปู่ทองสิริมังคโลพระพรหมมงคล อัญเชิญมาคุ้มครองปกปักรักษา ศรัทธาเนื้อนาบุญทุกทุกท่าน รวมทั้งคุ้มครองรักษา พระเดชพระคุณท่านพระครูอินทญารังสีมีอายุมั่นยืนยาวเป็นลักชัย ด้านพุทธศาสนาเป็นลักชัยให้กับศรัทธา บ้านเฮา คือมีอายุมั่นยืนยาวถึงร้อยสาพรรษา และขอให้บุญกุศลนี้คุ้มครองรักษาทุกทุกท่าน ที่มาร่วมบุญในวันนี้ศรัทธาลงทานทุกคณะ แม่บ้านพ่อบ้านผู้สูงอายุกลุ่มหนุ่มสาวรวมทั้งคณะซอจันติพันดีก็ขอได้บุญกุศลนี้ชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วภาคเหนือ ก็ขอให้จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยอายุวนะสุขะพละธนสารสมบัติมั่งมีสีสุขโชคดีทุกท่านครับโชคดีครับฟังซอม้วนๆจากจันติพันดีเนอะลูกหลานบ้านเฮา
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือท่านนะครับสุรพลสักน้อยนะครับขอบคุณนะครับนะครับ ครับขอแสดงความยินดีกับท่านสุรพลมาตุยนะครับท่านได้ดำรงตำแหน่งใหม่นะครับเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ ทรงเกียรติทรงคุณค่านะครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณท่านสทรุ่งมาตุยนะครับท่านก็จะได้นำนะครับศิลปินศิลปะนะครับด้านเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะครับจะได้ส่งเสริมกันอย่างเต็มที่นะครับตลอดที่ผ่านมาท่านก็ได้ให้ความสนใจนะครับ ส่งเสริมนะครับสนับสนุนสืบสานนะครับ ประเพณีวัฒนธรรมนะครับงานวัดงานบ้านงานบุญงานอะไรอย่างก็จ้างนะครับ ท่านเป็นผู้ส่งเสริมที่ไม่ได้ขาดเลยนะครับ
เจ้า
ครับขอบคุณทางด้านผู้หลักผู้ใหญ่ครับด้วยเนอะนะครับทุกท่านทุกคนนะครับช่วงนี้ก็เรียนเชิญนะครับกินข้าวกินน้ำฟังจอยฟังซอกันไปด้วยเนาะ ขอแสดงความยินดีกับพ่อกำนันวรวิทย์ฮอตยนะครับ
เจ้า
เป็นพ่อกำนันดีเด่นนะครับรับแหนบทองคำพระราชทานนะครับ จะขอขอบคุณนะผู้ รักผู้ใหญ่เอาใจใส่ได้มาไว้มาสา มีงานนาวันเกิดนะครูบางลูกศิษย์นะลูกหาได้มาไว้มากราบขอมาขอบคุณท่านสุนราพลนำใจซื่อตรงยังมาเป็นเจ้าภาพ ต้นทองนะว่าคนนะสะอาดได้มานั่งร่วมงานนาโม
เจ้า ร่วมด้วยช่วยกันนะเจ้าเนาะ
ว่าจะขอขอบคุณนะแมวท่านนะสอทอจ้างปีจ้างซอมาร่วมงานนะผู้สมนะเรียนเจิญนะพี่น้องนะผู้คนนะก้าในตำบลและหลายหมู่บ้านไทยเมียงไทยมาล้างปากล้างคอกี่เข้ามาฟังซอแม่มารอลุ่มหัง จี ละนอ
กินข้าวไปโดยฟังซอไปโดยขอร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีให้มาฟังซอจันทิพย์พันนีขอโชคดีถูกรางวัลตีหนึ่งเปิดว่าฝนตกกะเจ้าข้าน้ำนองตามไปมองมองว่าจะไปส่องอึง ความสามัคคีเป็นหนึ่งน้ำใจนี้เป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์ วันลวดขอขอบคุณนะป้อบ้านแม่บ้านเอาของกินลำลำมายกมาวางตางหลังมีหั่นสปะตึงต้มตึงยำของกินลำลำกินปอบะเสียงลวดขอขอบคุณอนุโมทนาเจ้าภาพโรงทานวันนี้เปิ้นขามเลี้ยง ฮัลโหล
มีกันนะมีงานของพระคุณเจ้า พระครูอินทญาณรังสี ท่านได้สร้างปังรามีแรกเก้างาเดิมทีนะเป็นเจ้างาวาสเจ้างาพานะนางอำเภอจอมตองให้ถึงรับรองว่านาไว้ได้กราบของท่านเจ้านะมีความสามารถดำรงตำแหน่งเจ้า มา
เจ้า
จนอายุนักเกษียณก็ยังแปดสิบมีไงอาจารย์ติ๊กจังตามรายการนะโอ้ถึงตำแหน่งปัจจุบันได้บรรประการเดินนายน้องเนาได้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเป็นซ้ำได้เสนอเอาพระครูเป็นเก่า
เจ้า
จีบ ละน้อง
เอาจะจ้างเอาจะทำท่านพระครูเป็นเก้าลูกหลานต่างเต้าไผ่ต่างเลื่อมใส ทำงานได้มาหลายสมัย มาช่วยกันในวาในวัดเก็บผ้ากระใส่สาเกวแง่ใส่กุยเป็นละขโมยว่าจะตอยไปละดำรงตำแหน่งตั้งเจ้าสำนักและเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภ ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์พระครูสัญญาบัตรเอาเป็นที่ปรึกษา สร้างแต่วัดแต่ว่าใดพัฒนาจะยกให้เป็นตุเจ้าปฏิบัติดีใครก็เริ่มใส่ลูกศิษย์ก็หลายถึงวันค่ำเจ้า ฮัลละนอ
เพิ่นเป็นตูเจ้านั้นดำรงตำแหน่งบัดถือยศนาถือเองเพิ่นได้ก็เสนอดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอให้มาเจอให้มาหูเพิ่นก็เป็นนะลูกศิษย์นะลูกหาห้องนะก็ห้องว่าครูบาหลวงปู่ตั้งแต่วัดเก่าไอ้จะเล่าจะอู้ เปิ้นห้องพระบาทโฮยอีลิ
เจ้า
พระบาทห้อยอีลิกอยู่ตั้งวันตกเพิ่นได้ไปงาได้พบกันมาเมื่อนาหลายปีพุทธงานีมิตรสร้างบารมี วัดใหม่กะตึงใหญ่ตึงกว้าง ศรัทธาเพิ่นกะตึงเลื่อมใสเข้านอกออกในช่วยกันทั้งนำ
เจ้า
จี ละน้อง
เฮาได้สร้างวัดใหม่พุทธนิมิตเฮามาช่วยกันคิดเฮามาช่วยกันแปลงสร้างวิหารศาลาบาทกำแพงได้จัดได้แจงปากันมาสร้างตุเจ้าดีนักพัฒนา คณะศรัทธาก็มาทำบุญหลายลำมาช่วยกันขึ้นมาช่วยกันสร้างวัดบอกกว้างจ้า กะสมีวัดเก่าอยู่เพิกตะวันตกไล่หนทางมันก็ตึงจะไกลเอ็นดูคนเฮาการจะมาจะไปมันตึงลำบากช่วงกลางวัสาฝนตกน้ำนองท่วมต้งนาจะไปจะมากันลำบากเช่นลำ ไล่ถนนเพิกปู
การสัญจรมันก็ตึงลำบากเข้านาบตากมันก็จังสีเหนียว เปิ้นก็ได้ยาแลแลเหลียวเหลียวห้องมาตั้งเตียวนะสัมเป็นวัดเก่าได้ยามาสังวัดมางางามรามสมติหงต่างกันเนอนายน้องเนาพุทธังนีมิตรได้มีนิตันเจ้านะเจริญตามเก่า ตาม
เจ้า โอ้บางห้องก็จะเมื่อและโชคดีนะเจ้าเนอะ
บางห้องก็จะเมื่อบางห้องก็จะปิกนำมางอกหัวคิดเปิ้นก็มางกันลายโรงทานเอามาเลี้ยงตั้งในขอบคุณน้ำใจคนเก่งคนเฒ่า ขอคือได้ยานาบุญกุศลมาร่วมงานมงคลท่านพระครูตะเจ้า
เจ้าขอบคุณนะเจ้า
จีม ละน้อง
บางห้องก็จะอยู่บางห้องก็จะปิดพันมีจันติดยังมาอะไรหา บางห้องก็จะเมื่อแล้วกาคณะศรัทธาเปิ้นก็อยู่หลายบ้าน ขอบคุณศรัทธานาบุญตึงคุณปู่คุณลุงมาช่วยกันสร้างเอาโรงทานกับมาเลี้ยงแจวบ้านตอนนี้เปิ้นกำลังจ้า
โรงทานนี่มีวันค่ำนะครับภาคเจ้าภาคบ่าย
เจ้า
ตอนบ่ายนี่ไปนิมนต์สังฆะนะครับมาแถมห้าสิบรูปก่อนเนอะ
โอ้มาตอนนี้จะมีวิธีอยู่นะเจ้าเนาะ
กับจะทักษิณานุปทานอยู่
ว่าบางห้องก็จะอยู่บางห้องก็จะปิดพันนี้จันติบเอาอย่างมาคิดถึงก็บ่มาฟังจ้างปีจ้างซึ้งบางห้องมาถึงทำบุญอย่าเมื่อบ้านขอมืออยู่รอดขอมือปลอดภัยคิดอย่างสิ่งใดเงินไหลมาอย่างมา จี ฮัลโหล
จะได้หุ้มปีวันเดือนเกิดพึ่งดีประเสริฐยิ่งกว่าวันตั้งหลายวันนี้ได้ฉลองตั้งในกินตาถวายใหญ่แต่ใหญ่ว่าสมาครบรอบนะเปิ้นว่าเหมือนกันนะเจ็ดรอบกันเนอนายน้องลาแปดสิบสี่จะย่างแปดสิบห้า วันเกิดของท่านเจ้าพระคุณ
เจ้า โอ้ปนหอว่าตรงกับเจ็ดรอบปีอายุนะเจ้าเนาะ
เปิ้นว่าครบเจ็ดรอบปีเกิดนะนักสัตว์ให้จะถามให้จะตักกันละเปิ้นเกิดวันยัง ขอนายนะปออู้ฮือฟังปีวันนาเดือนยังปีเกิดท่านเจ้า แล้วท่านนะจะเปิ้งยังจะเปิ้งปีหานปีไก่ปีเรา
อ๋อเจ้า
จี แปดสิบสี่ปีนี้
บะเปิ้งปีคานกับบะเปิ้งปีเล่าเปิ้งปีเมากะใจต้องตัน